เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้บ่อยขับไปเถอะ
ดีใจด้วย
ครับครับครับ
เออปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่ขอให้คล่องตัวลูก
เออ
ครับป้า
เออ ป้าใจดี เดี๋ยวเดี๋ยวรีบแลกตังค์เลยจ่ายโชเฟอร์
รีบแบ่งรีบแบ่งรีบแบ่ง
แบ่ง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 
เอ้ย
แบ่งกันก่อน
ไม่มีเศษกูเพิ่งกดเงินเดือนออกมาเมื่อเช้านี่
ครับครับป้า
ป้าแจกตังค์
สายสายรถที่พามาจากน้ำหลวงที่เป็นรถแอร์เขาจะรู้เลย
อ๋อครับครับ
โอ้พ่อไม่ต้องเอาลูกกูเข้าไป ไม่ดี
รีบแบ่งตัวแบ่งตัวแบ่ง
ว้าว ปีนี้เฮงเฮงแล้ว
อันนี้ถือว่า
คนคนจนๆอย่างเราห้าร้อยก็มีความ
ผมก็ไม่มีตังค์อะป้า
ใหม่ขอให้
สุข
เนี่ยผม
เธอคล่องตัว
เออ
ก็มีร้อยเดียวนะ
ตังค์ไม่มีแล้ว
ไปคล่องกระเป๋าลูก
เออขอบคุณนะป้า
รอดตาย
ให้น้อยๆเลยไม่เยอะหรอก
ป้า
ครับครับ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป้ามาช่วยตอนกำลังต้องการเลย
ครับครับมาป้าเออ
เพราะว่าต้องใส่ง่ายอะไรไป
มาถูกเวลา
ครับครับป้าเอาใจบุญนะขอบคุณนะอยู่ให้หลานกินข้าว
อืม
กินข้าว พอมันชื่นเลยดิ
มาช่วยตอนนี้มันแห้งแล้งมากเลยอ่ะ
ก
จ้างมารีดเสื้อผ้าด้วยป้า
็ถูกเวลา
เหรอ
ผมมาจ้างมารีดเสื้อผ้า
มาช่วยตอนที่แห้งแล้งอ่ะ
กูกูเงินเดือนออกวันนี้โอ้โหขอบคุณ
ซักผ้าก็หยอดตู้ยี่สิบบาทเมื่อ
เออ
เหรอ
เช้าเมื่อวานนี้
เออ
ครับ
มาช่วยตอนแห้งแล้งอ่ะโอ้โห
เออ
แรง
เออชื่นใจมาก
เหมือนต้นไม้ได้น้ำเลยอ่ะ
ชื่นใจเลยชื่นใจชื่นใจ
ได้น้ำมานิดหน่อยนะขอให้
โอ
ครับครับครั้บ
ได้
ยนิดหน่อย
เหมือนต้นไม้ได้น้ำเลยอ่ะ
ดีใจนะป้าเนาะ
จ้า
อืม
เออดีใจมากเออ
สายหนึ่งสองเก้าเหมือนกันน่ะ
เออ
อืม
แจกไปหมดแล้วหนึ่งสองเก้า
ครับครับครับ
พอดีลูกสาวเพิ่งขึ้นมาเอาตังค์มาให้เมื่อเช้า
เฮ้ยแล้วป้าจะปีใหม่เราซื้อหวยเบอร์นี้ด้วยอ่ะ
เออ
เบอร์ไหน
เบอร์รถป้าเนี่ยเบอร์สามเจ็ดเนี่ยป้าขึ้นมาเบอร์เนี้ย
เบอร์รถเธอเหรอ
ครับรถ
เหมือนต้นไม้ได้น้ำเลย
ก็ถ้าป้าให้อยู่คันนี้ก็ได้คันนี้สามเจ็ดเนี่ยซื้อหวยปีใหม่นะ
เอาเถอะกูกูให้ทุกคันเนี่ยเมื่อกี้กูมาแล้วจากน้ำหลวงกูกับข้าวมาส่งน้ำหลวง
ป้าใจดี คนนั้นใจร้าย
เหรอ
เจ้าหน้าที่เป่านกหวีดให้เธอเข้าเข้าแถวอ่ะ
ครับครับป้า
เออ
เออ
ไปมาส่งทุกวันวันนี้กูได้น้ำมากินมั่งสองขวด
ครับครับ เออ ขอบคุณป้า
ไอ้ไอ้ไอ้ตำรวจด้วยบอกตำรวจตำรวจเหนื่อย
ครับ ครับ
เลยอากาศว่า
เหมือนกันนี่ตำรวจต้องไล่รถ
อ๋อป้าชื่ออะไรอ่ะขอโทษป้า
โอ้ย กำลังแห้งแล้งเลยอ่ะ
ฮะ
กูชื่อมันธนาเจ๊
เออป้า
ไม่ไม่ใช่ไม่
มันเจ๊มัน
มันธนาเออ
แห้งแล้งนะเนี่ยดูนั่นทะเบียนเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
เอาเหรอ
ครับครับโอ้ชื่นใจมาก
มีประโยชน์เวลาขึ้นเขามี
ทะเบียน
อ่ะเป็นลูกผมอาจจะเป็นลูกเป็นหลานป้าอะไรเนี่ยนะ
ประโยชน์
เออใช่
ไม่บายตังค์นะ
เธออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกูชาติที่แล้ว
ลูกเป็นหลานป้า
เอ
ก็ได้
ครับ
มา
อ
ครับป้า
ชาตินี้กูต้องใช้
เออ ชื่นใจดีใจมากนะ
เออ
เมื่อกี้สายอะไรที่หนึ่งห้าสายอะไรที่มาเป็นรถรถร้อนนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ก็จ่ายไปเท่ากัน
ครับครับ
เออ
ทั้งคนขับทั้งกระเป๋า
อ่า
เออความน่ารักของป้านะจะออกไปทั่วโลกของผม
ตายแล้ว
ผมมิดมิด
เออ
ไม่ได้พ่อไม่ได้
เออ
<laughs> ผมมิสเตอร์มิสเตอร์ตีใหญ่ครับ
กูขอเก็บเป็นความลับ
เออ
เอ่อทำ YouTube ทำ
นี่ใหญ่อะ
YouTube
อ๋อครับ
ยูทูบเหรอ
แล้วก็เอ่อมิสเตอร์ตีใหญ่
อ่า
เปิดได้เลยตอนนี้ก็เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวกูรู้ทางไป
เออครับลูกครับ
M R แล้วก็
แล้วเสร็จเลย
T W E Y A I แค่นั้น
เออ
M R T W E Y A I ความดีของป้ามันธนาครับ
ครับครับ
ช่วยเหลือคนกำลังยากไร้ก็ไม่ถึงขนาดยากไร้แต่ว่าบังเอิญยากไร้
ครับครับ ใกล้สิ้นเดือนด้วยป้ายังไม่เงินเดือนยังไม่
บัง เออบังเอิญแล้ว
ของกูเงินเดือน
ออกเลย
โชเฟอร์บอกเหลือ
ออกวันนี้
ครับ
ตังค์อยู่ร้อยเดียวไม่รู้จะทำไงกับ
ออกวัน
เออ
ชีวิต เออสบายเลยแต่
ครับ
เอาไว้สำรองก็ยังดี
เจ๊แกน่ากลัวปล่อยเงินกู้อีก
ครับครับ
เจ๊ครับกดไลค์กด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออผมรอเวลานี้นะป้านะอยากเห็นคน
กู้เขากู้เขา
เออ
ไม่ได้
เมตตา
ครับ
ปล่อยกู้เขา
เออ
ครับครับ
M R T W E Y A I
M
R T W Y
T E สองตัวแล้วก็ Y A I
ส่วนใหญ่จุดที่คุณครูจะส่งข้าวนะก็คือพา
ครับป้า
M R
มาหนำหลวง
เออครับ
มาจากเมืองทอง
T
จะ
อ๋อ
double E
ไปส่งข้าวทุกเช้าเลย
ครับ
ค่ะการทหาร
M R แล้วก็ T T W E
ครับครับ ป้า
เพราะว่าเขากินข้าวของเขานี่มันซองเล็กๆนะไม่อิ่ม
E สองตัว แล้วก็ Y
ครับ ครับ
Y A I
บ่ายๆก็จะเป็นพวกส้มตำมั่งแล้วก็ตอกใส่ปิโต
เห็นไหมเห็นเห็นลุงไหม
อ่า
ไปให้แล้วไปเอาปิโต
เออสาธุป้าสาธุ
หนูยังไม่ได้พิมพ์เลยหนูยังไม่ได้พิมพ์เลย
เนี่ยกูเพิ่งเอาไปเอาเอาที่ใส่กลับ
M นี่ไง
เออ
มาเนี่ย
M
ครับป้า
จ้ะ
เอ้ย M R เฮ้ยนั่นมัน W
เมื่อเช้าพอดีเมืองทองมีงานก็ได้กินอาหารจานเด็ดเยอะ
ครับครับ
เอา M R T W E Y Y A I นี่ไงเห็นไหมเห็นลุงไหม
อ่า
นี่ป้ามาขึ้นรถผมมาคุยกับผมมาดีใจนะ
เพราะสายสิบเอ็ดนี้คุณครูบอกกูไม่
เห็นลุงไหมนี่นี่ลุง
อ่า
ค่อยได้ให้สายสิบเอ็ดเลยเพราะว่ากูกูไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่กูจะนั่งสายหนึ่งสองเก้าไปไงฮะ
อ่า
อ๋อครับ
ไปลงสำโรงทุกวันนะคะ
อ๋อครับครับ
พอดีลูกศิษย์กูก็ให้เช็คคนขับหนึ่งสองเก้าไงฮะ
อ่าครับครับ
ลูกศิษย์กูตอนนี้มันปรับยศเป็นนายใหญ่ไปแล้วเห็นว่า
เออครับ
สายที่เมืองทองบอกว่าสายสิบห้าหรือไงบอกอาจารย์คนนี้ใช่ไหมก็บอก
ได้แล้วเดี๋ยวถอยถอยถอย
อ่าป้าพัฒนาครับครับ
ถอยถอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เปิดเลือกเปิดดูเอาแล้วเดี๋ยว
เขาถ่ายรูปมาให้ดู
ของน้องจะออกประมาณ
ครับ
ถ่ายจากสวนสนามหลวงมา
ตอน ตอนเย็นเย็น
ครับครับป้า
ต้องให้ลงเข้าชื่อเหรอ
ถอยเออเข้าชื่อได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ถอยถอยเดี๋ยวก็เจอเจออย่างเก่า
ต้องเข้าชื่อเข้า เนี่ยนะ
เออ ถอยถอย ถอยมาถอยมาทีสองที
อันนี้อันนี้เป็นงบที่ต้องทำบุญนะลูก
ครับครับครับ
ถอยอีกทีเจอเออเข้าไปเลย
คนคนกวาดขยะในสนามหลวงเนี่ยได้กินข้าวเลย
กดกดกดเข้าไปเลย
อ๋อครับป้า
อ่า
กดเหมือนกับกดติดตามให้
เนี่ยนะ
พวก
ใจดีป้าใจดีอ่ะ
ทีอ่ะ
กทมพวกมาเก็บขยะ
อ๋อครับครับ
ถอยถอยถอย
กูจะไปจ่ายขนมด้วย
ถอยถอย
บายๆนะก็ยังเหนื่อยหมดเลยบอกกูช่วยรอบนอกกูไม่ได้เข้าไปช่วยรอบใน
ให้เขียนว่าไงถัดไป
ครับ
นี่จะเป็นรายการอะไร
เจอลูกศิษย์ก็ตะเบะเรื่อย
เป็นรายการเกี่ยวกับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเปิดดู
ไม่ยอมลง
เป็นรายการทั่วไปอ่ะก็เจอคนทำความดีอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยมีเข้าป่ามั่งมีรถสวยมั่งมีเดินเปิดท้ายมั่งมีทุกอย่างอ่ะ กินข้าว
เพราะเมื่อก่อนกูให้สายห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยรับไงกูเลยกูเลยเขินเขินนะคะ
ทำแล้วได้ได้ค่าโฆษณา
เออครับครับ
ก็เออมันมีวันหนึ่งกูบอกว่าเดี๋ยวกูขอเข้าไปในอู่มึงได้ไหม
ขอบใจมากนะน้อง
เออ
แต่
ไปถึงปากน้ำเข้าไปในอยู่ไง
ย
เออที่บ้านลุงลุงทำกับข้าวขาย
พอมันไปเห็นนายเมื่อวานสวัสดี
อยู่ตรงไหนอะ
บ้านอยู่
ครูนี่
อ่า
ปราน
เขา
ครับป้า
บุรี
บอกเอ้ย
อ่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ้วนนี่รู้จักคนในนี้
<laughs>
ปกติก็จะไม่เข้าไปข้างในใช่ไหม
ได้ไปได้ครับ
ขออนุญาตเข้าไปเข้าไปได้แต่ก็ไปกินข้าวข้างใน
ไปป่าเพิ่งกลับมาเนี่ยไปป่า
ได้ได้ได้ครับป้า
ลองกดเข้าไปดู
อันนั้นก็จะงานจัดวันแห่งความรัก
แล้วก็
อ๋อวันสิบสี่ครับวัน
ตูนบอดี้สแลมวิ่งผ่านไปถ่ายมีคนดู
<laughs> ใช่ ก็เอา
สิบสี่กุมภานะครับ
สองแสนได้ไหม
เอากาแฟไปให้เขาเลย
สองแสนวิว
ครับ
เปิดเปิดไปจะเจอตูนบอดี้สแลม แต่ต้องดูไม่แน่ออนทัวร์
นี่ขออนุญาตเขาปากปากน้ำนี่ติดมากนะ
อันนั้นไม่ใช่มีอันไม่แน่ออนทัวร์ใช่
กว่าจะถึงสำโรง
ติดเหมือนกันป้าแต่
อืม
ไง
กลับด่วนนะครับ
อันล่างอ่ะใช่อันนั้นอันล่าง
ค่ะ
เนี่ยนะ
เออ
เนี่ยนะ
ไม่แน่ออนทัวร์ป่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ไปทางโซนทางนู้นนะคะ
ใช่
อ๋อครับไปทางไอ้หนึ่งสองเก้าไปก็เลยครับ
ค่ะเพราะว่าบ้านสามีเขาอยู่ชลบุรีไง
อ๋อครับ
บ้านปู่ย่าเขายังมีชีวิตอยู่ก็เลยต้อง
เดิน เดินซื้อของเก่า
อ
ครับ
ไปเยี่ยมื
ม
ซื้อของเก่าที่ปรานบุรี
นัดกับลูกชายแล้วลูกชายก็เอารถมารับ
ในถนนคนเดินอ่ะ
อ๋อไปไปวันไหนครับป้า
ก็ปีใหม่นี่ไปสองก่อนปีใหม่นี่ไปสองรอบแล้วพาปู่ไปกินข้าวแถวชายทะเล
อ๋อ ครับครับ
พาแกไปกินข้าวต้มปลา
ป้าแกเลือกวิธีทำ
อายุแก่กว่าในหลวงสองปี
ทำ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 
ตัวครับผม
เออยังเดินป๋อเลย
เอ่อทำทานมากกว่าทำบุญ
ครับแข็งแรงนะครับแข็งแรง
พี่เจอหนูที่ห้องน้ำที่ห้องน้
ไม่
บังคับให้ไปเดิน
อ๋อครับ
ำหนูก็
นะคะ
ใช่ใช่
บอกให้มันขึ้นห้างเลย
ใช่ใช่ใช่จำหนูได้จำหนูได้
ปลามากๆก็ต้มปลาอะไร
ครับครับ
ลุงไม่เคยมาที่นี่เลย
ฮะ
ที่สายใต้ใหม่อะลุงไม่รู้จักเลย
อ๋อเขาไม่เคยมาเลยครั้งแรกพี่จู
อ๋อ
แต่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไอ้สายสองพุทธมณฑลอยู่ตรงนั้นลุงขับรถผ่านเลย
ก็อยู่ติดกันครับเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขับดูใหม่
ครับครับ ผมจะบอกว่ามีแยกไปนครปฐมนะครับ
เออ
ก็มีแยกครับนี่ก็มีครับ
อ๋อเหรอ
ครับแยกไปนครนครปฐมนะครับบรมชนนีนะครับ
ใช่ลุ ใช่ลุงไปทางนั้นน่ะ
ครับครับครับ
แต่ลุงไม่รู้ว่าสายใต้ใหม่มันย้าย
เอ่อย้ายย้ายมาอยู่นี่ครับ
บางสายสิบเอ็ดบางคันก็ก็ลงได้แค่ตรงนู้นเอง มาหมดแรงอะกว่าจะถึงสายใต้
ครับครับไกลนะครับป้า
เคยยอมรับว่าเคย
สาม สามสิบกว่ากิโลนะครับ
แล้วจนกว่าจะผ่านสะพานใหม่เนี่ยนะ
ครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่
ครับ
อ่าห้าชั่วโมง
ออนทัวร์อย่าลืมป้ามันธนา
กูหลับแล้วหลับอีกกว่าจะ
ครับกดติดตาม
ครับครับ
ขึ้นรถ
ผู้ใหญ่เลยครับตั้งโทรศัพท์ตัวแดงๆกดติดตามที่แดงๆคุยคอมเมนต์ได้รู้เรื่องครับ
ขึ้นทางด่วนไป
แต่เรื่องป้ามันธนาลุงใหญ่รู้น้อย
เหรอ